งานหมั้นหมากปริญ คิมเบอร์รี่ ชื่นมื่นม่วนใจ๋สไตล์ล้านนา อบอุ่นงดงามที่เรือนหอ หมากปริญคิมเบอร์รี่หมั้นแล้ว ล่าสุดจัดพิธีหมั้นแบบสวยๆ สไตล์ล้านนา พร้อมญาติมิตรคนสนิทร่วมงานคับคั่ง จัดที่เรือนหอในสไตล์เล็กๆ แต่อบอุ่นละมุนทุกองศา ขอแสดงความยินดีกับหมากปริญและคิมเบอร์รี่สองนักแสดงช่อง 3 ที่ตอนนี้ความรักของทั้งคู่ก็งดงามและพร้อมแล้วสำหรับอีกบทหนึ่งกับการเปลี่ยนแปลงจากแฟนสู่คู่ชีวิต และในวันที่ 26 สิงหาคม ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทั้งสองคนจะได้ลงหลักในชีวิต จัดพิธีหมั้นแบบสวยๆ เรียบง่าย เริ่มนับหนึ่งกับคำว่าสามีภรรยากันแล้ว โดยที่หมากปริญและคิมเบอร์รี่ได้จัดพิธีหมั้นผูกข้อไม้ข้อมือสไตล์ล้านนาที่บ้านหลังงาม ที่ทั้งคู่ตั้งใจจะใช้เป็นเรือนหอ และในโอกาสนี้ทั้งคู่ยังถือโอกาสทำบุญบวงสรวงบ้านใหม่พร้อมๆ กันด้วย ส่วนชุดของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นก็มาในชุดสวยแบบชาวเหนือ เป็นงานเล็กๆ ที่ดูแล้วน่ารักอบอุ่นหัวใจ เต็มอิ่มไปกับความรักมากมายที่มอบให้กัน จากนี้หมากปริญและคิมเบอร์รี่จะจัดพิธีแต่งงานในวันที่ 14 กันยายน 2566 ที่เลโคโม ประเทศอิตาลี โดยจะมีเพื่อนๆ และญาติสนิทไปร่วมงานเพียงเท่านั้น แอดมินขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ